ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กูเม่แอนด์กุยซีน
ค่ะกลับมาตามกันต่อเมื่อสักครู่เพิ่งพูดเองว่ามีลุ้น rebound หรือเปล่าเปิดมาก็ลงไปเลยนะคะ หกจุดห้า นะคะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม จุดด้วยกันค่ะ ดูคุยคุยกันกันเลยกับคุณมยุรีโชวิกรานนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ลงต่อเนื่องเลยค่ะ
ค่ะ เอ่อ จริงๆ ถ้าดูแล้วเนี่ย หุ้นที่ลงมาแล้วกดดันดัชนีตลาดนะคะ อย่างน้อยๆ สองจุด สามจุดเนี่ย จะเป็น
อืม
ซี พี โอ ค่ะ
ค่ะอืม
นะคะ ก็ลงมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะ เวลานี้หรือว่า สี่บาท
โอ้ ค่ะ
นะคะ ก็เป็นผลมาจากเรื่องของ เอ่อ การประกาศของกลต.นะคะ เรื่อง เอ่อ ความการใช้ข้อมูลภายในนะคะ หรือ Inside Trading นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการปรับผู้บริหารนะคะ ก็เลยกลายเป็นจุดที่
อ๋อ
ก็ต้องบอกว่า เอ่อ สถาบันหรือว่ากองทุนบางที่เองเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย เขาอาจจะต้องมีการลดพอร์ต
อือหือ
นะคะ เพราะว่าไม่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของ เอ่อ ความโปร่งใส
ค่ะ
นะคะ เพราะนั้นเองเนี่ยก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่กดดันดัชนีในเช้าวันนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีหุ้นใหญ่ลงมาบ้างนะคะ ประปราย แต่ว่าหลักๆก็คือหุ้นของ ซี พี โอ นะคะ เพราะว่า Market Cap ก็ไม่น้อยด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ถามว่าวันนี้น่าจะเห็นการลุ้น rebound ไหม เราคิดว่าน่าจะเห็นการลุ้น เอ่อ ลุ้น rebound ได้นะคะ ถ้าตัด ซี พี โอ ออกไปเนี่ย เราคิดว่าวันนี้ เอ่อ ตลาดน่าจะกลับมายืนในแดนบวกได้นะคะ เพียงแต่ว่าบรรยากาศข้างนอกนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในตลาดหุ้นในภูมิภาคเองเนี่ย อาจจะ เอ่อ มีปรับฐานลงรอเรื่องของการประชุม อี ซี บี ที่จะเกิดขึ้นในค่ำวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตลาดอาจจะ
ค่ะ
rebound แต่ยังไปไหนได้ไม่ไกล แล้วก็พรุ่งนี้วันศุกร์สัปดาห์หน้า long weekend
อืม
นะคะ ก็ เอ่อ เลยกลายเป็นจุดที่ตลาดอาจจะ rebound แล้วก็ sideway ออกด้านข้างไปมากกว่าค่ะ
ค่ะอ๋อแต่ว่าถ้าดูกรอบของวันนี้นี่มองไว้ที่เท่าไหร่บ้างคะ
เอ่อ แนวรับเนี่ย หนึ่งสามสามศูนย์ ทำงานได้แน่ๆนะคะเราคิดว่าคงไม่หลุดไปกว่านี้ละนะคะ
อือหือ
ส่วนถ้าจะ rebound กลับขึ้นไปเนี่ย เรามอง เอ่อ แถว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ก็ถ้าตัดคืออย่าดูที่ Set Index ซะมากนะคะ เว้นเรียนกับนักลงทุนแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะว่า
ค่ะ
Set Index เนี่ยในในบางช่วงบางจังหวะมันถูกกดดันด้วยปัจจัยของหุ้นบางตัวที่มีขนาดใหญ่นะคะ อาจจะให้ดูเป็นประเด็นเรื่องของการลงทุนนะคะ ในช่วงนี้มันมีประเด็นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วางแผนในการที่จะเลือกเข้าลงทุนเป็นรายตัวน่าจะเหมาะสมมากกว่าที่จะมอง Set Index ว่าลงแล้วเกิดความกังวล เกิดความกลัว แล้วก็ เอ่อ ไม่กล้าที่จะเข้าไปลงทุนในในตลาดหุ้น แต่ว่าบางครั้งเองเนี่ยมันก็พลาดโอกาสในแง่ของหุ้นรายตัวค่ะ
อืมค่ะดังนั้นถ้าจะให้แนะนำช่วงนี้หมวดไหนกลุ่มไหนดีคะถ้าจะนักลงทุนควรจะเข้าไปเก็บแล้วเก็บได้แล้วหรือยัง
ค่ะ ก็แน่นอนว่าใน ทุกๆวันอังคารก็จะมีการประชุมครม.
ค่ะ
นะคะ เรามองว่าในวันอังคารหน้านะคะ คือวันที่ แปด ธันวาคมเองเนี่ย ตามที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะว่าในอังคารหน้านี้เนี่ยน่าจะมีการนำโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะ
ค่ะ
เข้าเสนอต่อครม.เพื่อพิจารณาแล้วก็อนุมัตินะคะ เพราะถ้าเกิดว่าแล้วก็ในต้นปีหน้าก็คงจะมีรถไฟฟ้าประมาณสักสี่เส้นทางนะคะ
ค่ะ
ในการที่ที่จะมีการเสนออนุมัตินะคะ แล้วก็ปีหน้าก็คงจะมีโครงการลงทุนขนาดใหญ่ตามมาอีก
อือฮึ
หลายเส้นทางด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง กลุ่มวัสดุก่อสร้างนะคะแล้วก็กลุ่มแบงก์เนี่ยยังคงเป็นสามกลุ่มหลักนะคะ
ค่ะ
ที่เรียกได้ว่าลงมาเนี่ยน่าสนใจในการทยอยสะสม เพราะว่ายังมีประเด็นที่น่าสนใจในการที่จะ support ตัวผลประกอบการอยู่นะคะ แล้วก็อีก
ค่ะ
หุ้นที่อยากจะแนะนำว่าในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าตลาดกังเอ่อเรียกว่ายังเห็นทิศทางที่ไม่ชัดเจนนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็อยากจะหาหุ้นพักเงิน มีแนวโน้มของการเติบโตของธุรกิจได้ในปีหน้าเนี่ยเราแนะนำเป็น บี เอ็ม ซี แอล นะคะหุ้นรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยแหละค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าในวันอังคารหน้าอีกเหมือนกัน ครม.จะมีการพิจารณาแล้วก็น่าจะอนุมัตินะคะ ในการควบรวมแผนของ บี เอ็ม ซี แอล กับ บี อี ซี แอล
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะซื้อขายได้ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ ต้นปีหน้าก็จะเทรดได้หุ้นใหม่นะคะ บี อี เอ็ม หลังจากที่ทางหุ้นทางบริษัทสองบริษัทนี้โรดโชว์นะคะ
อือฮึ
ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศพบกองทุนมากกว่า ห้าสิบ กองทุนด้วยกันเนี้ยผลตอบรับออกมาเป็นเชิงบวกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นธุรกิจ
อืม
defensive ก็คือมีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งนะคะ นั้นก็หุ้นตัวนี้น่าจะพักเงินได้และน่าจะแข็งแกร่งกว่าตลาด
ค่ะ ค่ะ บีเอ็ม
ค่ะ
ซี แอล ตอนนี้อยู่ สอง บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ได้ก็คือราคายังต่อรองได้ไหมคะ หรือถ้าอยากเข้าเข้าได้เลย
เอ่อเราคิดว่าเมื่อวานนี้ขนาดตลาดหุ้นลงมาแบบว่าน่าตกใจอะนะคะหุ้นตัวนี้ก็ยังแข็งแกร่งตรงแถวประมาณสองบาทอยู่เลยอะค่ะ
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้เห็นภาพ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณมยุรีโชวิกรานนะคะ จากทางด้านของ Maybank กิมเองประเทศไทยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ไปดูหุ้นแนะนำกันสักตัวหนึ่งนะคะ อี เอ ค่ะ พลังงานบริสุทธิ์ สำหรับข้อมูลของเขานะคะ ก็มีการคาดการณ์ค่ะว่ากำไรสุทธิไตรมาสสามอ่อนตัวนะคะ ที่ หกร้อยสามสิบแปด ล้านบาท เทียบรายไตรมาสลงไป สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบรายปีบวกขึ้นมา เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นผลมาจากเรื่องของฤดูกาลนั่นเองนะคะ คาดกำไรสุทธิปี ห้าแปด ค่ะ สองพันเจ็ดร้อยสาม ล้านบาท บวกขึ้นมานะ หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบรายปี ถือว่าโตแกร่งนะคะ กำลังการผลิตไฟฟ้าเพิ่ม ปี ห้าเก้า ถือว่าเติบโตก้าวกระโดด จะมีการรับรู้รายได้โซลาร์ฟาร์ม เก้าสิบ เมกะวัตต์ ในไตรมาสแรกของปี ห้าเก้า นะคะ ก็รับโครงการพลังงานลม แต่ละโบค่ะ มองราคาของ อี เอ ไว้ที่เท่าไหร่กันบ้าง เค ที บี มองไว้ ยี่สิบหกบาทสี่สิบ สตางค์นะคะ Land and House มองไว้ ยี่สิบเจ็ด บาท ขณะที่กสิกรไทยมองไว้ยี่สิบสามบาทสามสิบ สตางค์ด้วยกันล่าสุดนะคะสำหรับตัว อี เอ พลังงานบริสุทธิ์ลงไป สิบ สตางค์นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์ด้วยกัน ส่วนหุ้นพลังงานนะคะอย่างปตทนะคะวันนี้ลงไป หนึ่ง บาทนะคะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ที่พูดถึงพลังงานเพราะว่าเมื่อคืนนี้ประเด็นหลักๆในตลาดโลกคือราคาน้ำมันโลกหลุด สี่สิบ เหรียญนะคะก็คือน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงก็เลยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาปรับตัวลงไปด้วย แต่ว่าล่าสุดตอนเช้าก็มี rebound ขึ้นมาบ้างยืนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เหรียญนั่นเอง ส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานต้องลาไปแล้วขอให้ชมโชคดีในการลงทุน สวัสดีค่ะ